ได้ณบัดนี้ครับ
สวัสดีครับ วสองครับ
สวัสดีครับ ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ จากวิดีโอที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อสักครู่ Ford มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ในปีนี้รถยนต์ Ford Generation ใหม่ของเรา สร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์ในเมืองไทย ด้วยสมรรถนะอันเหนือชั้น และเทคโนโลยีล้ำสมัย ควบคู่กับการนำประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมในการเป็นเจ้าของรถ Ford ซึ่งนับว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้แบรนด์ Ford ได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้บริโภคชาวไทย ส่งผลให้ยอดขายของ Ford เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง Ford มียอดขายเติบโตกว่า 31% จากช่วงเดียวกันในปีที่ผ่านมา และยังครองตำแหน่งแบรนด์รถยนต์ที่มียอดขายเป็นอันดับ 4 ในประเทศไทย ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมา โดย Ford Ranger และ Ford Everest ครองตำแหน่งอันดับ 3